สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้ เอ้ย ผมฮกไช้ เอ้ย ผิดเอาใหม่ ผมเด็กชายอุดมชัย ลิมวิลาศหรือฮกไช้ครับ ผมเรียนอยู่ที่มาลีวิทยาจังหวัดปราจีนบุรีครับ ผมก็เหมือนเด็กทั่วๆไป มีทั้งเรียน ทั้งเล่น และสนุกแบบเด็กๆ ครอบครัวผมเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ยามว่างเราจึงพากันไปหาวัตถุดิบ สนุกกับการตกปลาตกกุ้ง และช่วยกันคิดเมนูใหม่ๆทำกินกันครับ
เอากุ้ง มาป๋าปลดเร็วเดี๋ยวหลุดลูก โอ้โห
ผมมีพ่อเป็นไอดอลหลงไหลการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ ฝึกฝนจนมีโอกาสครั้งใหญ่ได้เป็น1ใน 12 Junior Masterchef Thailand และผมเป็นพิธีกรชายหนึ่งเดียวของรายการหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเมนูจานเด็ดที่ผมคิดขึ้นเอามาฝากทุกๆคนติดตามชมกันนะครับ หั่นพริกนะครับให้เหลือคั่วไว้นิดนึงนะครับ มันเวลาเราไปผัดนะครับ มันจะได้หอมครับ พอเส้นเริ่มแบบนิ่มนะครับ ให้ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะครับ เส้นแล้วน่าจะได้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ เอาเส้นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใส่กุ้งลงไปครับ สีกำลังสวยเลยนะครับ เรามาเริ่มผัดกันดีกว่าครับ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยนะครับ เราใส่น้ำพริกเผาตามเลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำปลานะครับ รสชาติเข้มข้นอร่อยแล้วนะครับ เราจะใช้แต่น้ำซอสนะครับ จากนั้นก็ใส่เส้นนะครับ ใส่พริกลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ผักชีใบยาวนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเฟตตูชินี่ผัดซอสต้มยำกุ้งครับ เสร็จแล้วครับเฟตตูชินี่ผัดซอสต้มยำกุ้งของผม